Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายที่ผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัว กลายเป็นหนึ่งในรถ SUV ขนาดกลางที่พร้อมลุยและครบเครื่องมากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในครอบครัวและการเดินทางผจญภัย โดยมีการปรับปรุงทั้งด้านดีไซน์และสมรรถนะเพื่อให้สามารถแข่งขันได้ดียิ่งขึ้น MU-X รุ่นใหม่นี้ยังคงใช้แพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งเช่นเดิม มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สอง ตัวเลือก ขึ้นอยู่กับแต่ละตลาดรุ่นพื้นฐาน คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบสี่สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง และขับขี่เบาๆอีกรุ่นคือเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบสี่สูบให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เหมาะกับการลากจูงและใช้งานหนัก ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อในรุ่นสูง มาพร้อมระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่เปลี่ยนโหมดได้ระหว่างขับและมีระบบบล็อกเฟืองท้ายสำหรับเส้นทางวิบาก ภายนอก MU-X ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้ดุดันยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดแบบคมชัดและล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วตัวถังดูแข็งแรงและทันสมัยมากขึ้น ระยะความสูงจากพื้นและมุมไต่หรือมุมจัดที่ได้รับการปรับปรุงทำให้ลุยทางขรุขระได้ดีขึ้นราวหลังคาและบันไดข้างเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในหลายรุ่น เพิ่มความสะดวกและรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งใหม่ให้หรูหราขึ้น ด้วยวัสดุนุ่มและงานประกอบที่ประณีต หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ในบางรุ่นมีจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วมีช่อง ยู เอส บี หอไลจุดการชาร์จแบบไร้สาย และระบบเสียง แปด ลำโพงคุณภาพดีหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลใหม่ที่อ่านง่ายและดูทันสมัยยิ่งขึ้น อุปกรณ์อำนวยความสะดวกประกอบด้วยระบบปรับอากาศแบบแยกโซน ที่นั่งหน้าแบบระบายอากาศและเบาะหนังในรุ่นสูงสุดตัวรถยังคงรองรับผู้โดยสาร เจ็ด ที่นั่งพร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้น และเข้าออกแถวที่ สาม ได้สะดวกเบาะแถว สอง และ สาม สามารถพับราบได้ ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามความต้องการ ด้านความปลอดภัย MU-X มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงของ Isuzu หรือ IDAS ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดบอด ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดและกล้องรอบคันเพื่อความสะดวกในการขับขี่ในเมือง ความประหยัดน้ำมันดีขึ้นเล็กน้อยจากการจูนเครื่องยนต์ใหม่และการปรับปรุงแอโรไดนามิก โดยรุ่น หนึ่งจุดเก้า ลิตรประหยัดประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ด้วยโครงสร้างตัวถังแบบแชสซีที่แข็งแรง เครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลังภายในที่ทันสมัยและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วน Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณาสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่เชื่อถือได้ใช้งานได้ทุกวันและพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางประจำวันหรือการผจญภัยสุดสัปดาห์ MU-X ก็พร้อมให้คุณไปได้ทุกที่